สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ
อีกแล้วในรอบหนึ่งเดือน
อ่า หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
อ่าไม่ได้ลงมาน่าจะสักประมาณเดือนหนึ่งได้
ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตน้องปลาประจำเดือนมีนาคมนะคะ
ใช่ครับผม ก็มีปลาใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีตู้หลายๆตู้มามีการสับเปลี่ยนมาแล้ว
อ่าแล้วก็มีตู้ที่ลูกค้ามา
นะครับ
Workshop เนาะใหม่ๆหลายตู้เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ
อ่า ใช่ครับผม เริ่มที่ตู้แรกเลยเลยอ่า
อ่าตู้แรกเลย ตู้นี้ขนาด
ยี่สิบสี่นิ้วอ่า
ยี่สิบสี่นิ้วอ่า เป็นแบบไซส์แบบว่า
มาตรฐานครับ
มาตรฐาน
อ่าก็เอ่อหกสิบสามสิบสามหก
อืม
นะครับ ก็เอ่ออันนี้เป็นสายพิเศษทั้งใบนะครับ แล้วก็จัดแบบสไตล์แบบว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆ
อืม
นะครับ อันนี้ลูกค้ามา Workshop สองวันเลย
อ่าวันแรกวาง layout ทั้งหมด่เนาะ
นะครับ ใช
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาลงต้นไม้
ใช่ครับ ก็
อันนี้ลูกค้าสั่งเซตทั้งหมดเลยเนาะ ไฟกรอง
อืม
คาร์บอนทุกอย่างนะคะ
ใช่ ให้เราจัดเตรียมให้นะครับ
อ่า
แล้วก็มาเรียน เอ่อ ทำตั้งแต่ เอ่อ layout เลย แล้วก็ลงดินลงอะไรทุกอย่างต้นไม้ก็เอ่อ
อืม ตั้งแต่เริ่ม
ต้นไม้ก็มาทำอีกวันหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ทำสองวันเรียบร้อย อันนี้ดูแลให้อยู่นะครับ เริ่มเริ่มเขียวแล้ว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพอสมบูรณ์ปุ๊บก็ไปส่งให้ลูกค้านะครับ
อ่าอันนี้น่าจะสักประมาณสองสัปดาห์ได้แล้วเนาะ ตู้นี้อ่า
อ่ะใช่ใช่ใช่สองสัปดาห์แล้ว
หลังจากนี้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว ก็คือตอนนี้หญ้าข้างล่างนะคะ
เริ่มเริ่มลามแล้วอ่า
อ่าเริ่มลามแล้วเนาะ แล้วก็ข้างหลังก็เริ่มฟูมอส เริ่มมีความเขียวเซ็ตตัวได้
ใช่ใช่เริ่มคลายฟองแล้วนะครับ
อ่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ
ใช่ ตอนนี้ผมก็ลงสัตว์คุมตะไคร่ไปแล้วนะครับ ออโต้
อืม
สอดดำกุ้งอะไรอย่างนี้อ่า
อืม
ครับผม ก็ประมาณนี้ตู้นี้นะครับ
อ่า
แล้วก็มาดูตู้ข้างๆเลยไม่แพ้กัน
อ่า ตู้นี้ก็วาง layout ไว้ก่อนนะคะ
ใช
ลูก่ค้าตู้ขนาด สิบแปด นิ้วใช่ไหมแต่เป็นทรงลึก
ใช่ใช่ แต่ว่าทรงลึก
อ่า
อ่า ก็ดีไซน์แบบว่าพอดีลูกค้าไปเห็น reference ในตู้ประกวด
อ่า ตู้ที่งานประกวด
ใช่ใช่แล้วอยากมาลองจัดบ้างนะครับ ลูกค้าก็เลยมาเรียนจัดด้วยนะครับ
อืม ใช
ตอนนี้ทำ layout เรียบร้อยแล้ว
่
เดี๋ยวรอบหน้าลูกค้ามาทำไม้น้ำต่อ
อ่า จะมาปักต้นไม้ลงต้นไม้
นะครับ ใช่
ซึ่งถือว่า layout ทรงสวยมากนะ
ใช
จริงๆลูกค้าเองก็งงว่าทำได้ไง
่ อ่าค่อยๆทีละ
อ่า
step จนเสร็จ
ใช่คืออันนี้ลูกค้าคือลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะอ่า
<laughs> ใช
ก็คือค่อยๆนะคะ
่
มันอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ
ใช
ในการจะกว่าจะประกอบโครงล่างเนาะ
่
แล้วก็มีการยิงโฟมนะคะ
อ่า
ช่วย
อืม เพื่อให้เซตตัวได้เร็วขึ้นนะครับ
อ่า ถือว่าสวยมากๆเลยนะ
อ่า
ถ้ามีไม้น้ำนี่คิดว่าน่าจะแบบปังขึ้นมาอีกอ่า
จัดเต็ม ใช่เดี๋ยวรอดูเลยครับ แล้วก็ตู้นี้ลูกค้าก็มา Workshop เหมือนกัน
อ่าตู้นี้เหมือนกัน
นี่
ตู้นี้ก็ Workshop นะคะ
ใช่รอต้นไม้ฟูอ่า
วันเดียวเสร็จอันนี้
วันเดียวเสร็จ รอต้นไม้ฟูนะครับ
ใช่ อันนี้ลูกค้าก็เป็นตู้เต๋า
มีเล็บ เอ่อ เต่าสิบนิ้วมุมโค้งนะครับ
สิบนิ้วนะคะอืมใส่คาร์บอนจิ๋วไปด้วย
ใช่ นี่ ลูกค้าเอ่อส่งเล็บมาเลยครับ แล้วก็นั่งทำด้วยกัน
อืม
อันนี้ลูกค้ามีเซนส์ในการจัดแบบสวยมากนะครับเป็นโครงไม้
อืม วาง layout เองอะไรเองหมด
ใช่
สวยมาก
ตรงนี้ไม้พื้นเป็นกอโซ่นะครับ เลี้ยงง่าย
อ่า เดี๋ยวรอน้องลามเนาะ
ใช่ใช่
โอเคเลย
โอเค ต่อมาตู้คุณซันนี่
อ่า
ก็อันนี้ตู้เต่าแปดนิ้วนะครับ
อ่า
รอต้นไม้โตอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ใช้คาร์บอนจิ๋วเหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ๋อ เราแวบไปดูตู้ดราก้อนหน่อย เริ่มเริ่มกลับมาดีแล้วอ่า
<laughs> ดากอนสปาย
ดราก้อนสปายเราเริ่มเริ่มดูดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้น้องกอโซ่ก็เลยกำลัง
ลามอย่างดีแล้ว
เริ่มลามแล้วนะคะ
ใช
น้ำใสกิ้ง
่ ใช่
โอเคเลย
เดี๋ยวรอเดินเต็ม อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเดินเต็มก็โอเคแล้ว
โอเค อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเนาะสำหรับตระกูลพวกหญ้าเนาะ
นะครับผม ใช่ใช่
ถ้าไม่มีคาร์บอน
ใช่ ใช่ครับผมโอเค
โอเค อ่ะ ไปกันต่อนะคะ
ไปกันต่อ
มีตู้ที่กำลังจัดไว้ค้างอยู่ด้วย
ตู้ที่จัดค้างอยู่
อ่า อันนั้นคือลูกค้าสั่งจัดไว้นะคะ
อ่า
เป็นแนวที่เพิ่งเคยจัดครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า
ลูกค้ามีเลฟมาว่าอยากได้แนวแบบอุโมงค์
อุโมงค์ภูเขา
อ่าแบบ มีความแบบแสงส่องถึงด้านล่าง
อื
อ่าโห
ม
เป็นไงอ่ะ ดูในกล้องโคตรจะสวย ของจริงก็สวย
อลังการ
ก็คือเพิ่งจะมีการลง layout เสร็จเนาะ แล้วก็วันนี้จะเริ่มปักต้นไม้นะคะต้นไม้ลูกค้าเลือกเป็นต้นหวีดสามใบเนาะ
ใช่ ครับมี ใช่ ด้านบนนะครับ
อ่า
แล้วก็มีมอสติดนิดหน่อย แล้วก็ตรงกลางสังเกตว่าจะเป็นถ้ำนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีแสงลงมาแค่ตรงกลางถ้ำ เป็นหินก้อนหนึ่ง
สวยมากนะเออ
อ่า
คือถ้าต้นไม้เขียวฟูเนี่ย คิดว่าน่าจะแบบเต็มฟอร์มมาก
ใช่
อันนี้ตู้ สิบแปด นิ้วเหมือนกันไหมอ่าทรงแคบนะคะทรงสูงทรงแคบ
สิบแปดนิ้ว แต่ทรงแคบ ใช่ ครับผม
สวยนะ
สวยเลยเดี๋ยวรอให้เรียบร้อยนะครับ
เออ อ่า แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู
ใช่ โอเค ต่อมาก็ตู้เดิมเนาะ ก็
อ่า ทั่วไปนะคะ
ตู้ประกาศ แล้วก็ตู้เต่าแปดนี้ตัดรอบที่หกแล้วมั้งครับเนี่ย
<laughs> เอา เอาไปตัดแล้วไปแปะตู้อื่นแล้วด้วยนะคะ
อ่าใช่ ใช้ต้นไม้แล้วตอนนี้
ใช่ ต้นไม้คือโตเกินแล้ว
โอเค ใช่
ต้องเอาตัดไปไว้ตู้อื่นบ้างนะคะ
ใช่ ส่วนน้องปลาทองก็หิวข้าวแล้วนะครับ เวลานี้
เวลานี้ได้เวลากินข้าวแล้ว แต่ว่า
ใช่
ขออัดคลิปวิดีโอก่อนให้ เอฟ ซี เนาะ อยากได้ดูอัปเดตกันนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ เดี๋ยวดู
ใครที่ได้ไปเที่ยวที่งานไม้น้ำเนาะอ่า
อ่า
อย่าลืมไปดูตู้ของเรานะคะ
ตู้ ที่เราลงประกวดนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับผม
อ่า
มีโอกาสก็รีบไปดูนะครับ เดี๋ยวเขาเริ่มเริ่มเก็บ
อืม จะเก็บ
เอ่อ สิ้นเดือนนี้
อ่า
นะครับผม
ตู้ของร้านเราหมายเลขหนึ่งเลยอ่าได้รางวัลด้วย
หมายเลขแรกเลยนะครับ
นั่นคือรางวัล
อ่านักจัดมาหน้าใหม่
นักจัดหน้าใหม่ ส่วนตู้นี้ก็เหมือนเดิมนะคะไม้น้ำก็ยังฟู
เหมือนเดิมครับฟู ใช่ แต่มีปลาเข้ามาเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ
อ่าน้องมาใหม่ น้องมาใหม่
ใช่ แต่นี้ผมลองเลี้ยงอยู่นะครับเดี๋ยว
น้องคูลี่ใช่ไหม
น้องคิลลี่ฟิชนะครับผม
น้องคิลลี่ฟิต
อ่านี่นี่นี่
อันนี้เป็นตัวผู้เนาะ
ใช่ใช่
เขาทำหน้าที่อะไรบ้างคะ พอทราบไหม
ไม่มีนะสวยงามอย่างเดียวเลยครับใช่แต่ต้องสิ่งที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องการขุดดินหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
อันนี้ยังอยู่อยู่ในช่วงศึกษานะครับ
อ่า
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องจะพฤติกรรมแบบไหน
แต่สีสันเขาแบบสวยนะ
สวยมาก
ค่อนข้างชัด
ใช่นะครับ
คือแปลกอ่ะ
ใช่แปลกแปลก
อ่าเป็นสีที่แปลกหาหาปลาที่แบบประมาณนี้ได้ยาก หน้าตาเขาเหมือนเขาคล้ายคล้ายปลาบู่เหมือนกันนะ
อืมคล้ายๆคล้าย
เออมองตรงข้างหน้าคล้ายๆปลาบู่ แต่มีความว่ายเหมือนปลาหมอ
ๆอืมไว้นิ่งๆไม่ค่อยยุ่งกับใคร
เออ
แต่สีสันสุดยอดนะ
ไม่ดุเนาะ
อืมบางคนก็บอกว่าดุบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยดุก็เลยเดี๋ยวช่วงลองดูเหมือนกันเราก็ลองดูอยู่ใช่
อ่าทดลองเนาะ โอเคแต่ยังไม่มีมาจำหน่ายนะคะ อันนี้ทางร้านเราเลี้ยงไว้ศึกษาดูก่อนนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
โอเคส่วนนี่อัปเดตนะคะ
โอเค ไหน
น้องหอยกับน้องปู ตอนนี้น้องปูชิลลี่นะคะ มีเข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะคะ มีทั้งตัวที่เป็นสีชมพูนะคะ กับน้องตัวก้ามแดงสีเทานะคะ อ้าวเวรกรรมตีลังกาโชว์แม่งเลย
อ่าอ้าว <laughs>
<laughs> อ่า น้องอยู่ที่ตัวละ สองร้อย แล้วก็ สามร้อย บาทนะคะ
ใช่ ตามสีครับ
อืมถ้ายิ่งสีแดงนะคะ สีออกแดงแดงชมพูนี่ก็จะอยู่ที่เรทสามร้อยนะ
ใช่นี่ตัวเนี้ย
น่ารัก พวกนี้เป็นปูน้ำ แต่ว่าควรมีพื้นบกให้เขาด้วยนะคะ
ใช
อาจจะน้ำสักแปดสิบ
่ออกซิเจนสูงๆหน่อย
นะคะพื้นบกให้เขาสัก
ใช่
ยี่สิบ ก็ได้นะคะ
ใช่
หากิ่งไม้ขอนไม้หรือว่าแนวก้อนหินนะคะ เพื่อให้เขาขึ้นมาอาบแดดนะคะ หรือว่ามาหาออกซิเจนบริเวณตรงนี้ได้นะคะพวกนี้ต้องการออกซิเจนสูง
อืมอืม ใช
เนาะ
่
แล้วก็ในตู้นี้ก็ยังมีหอยนะคะ สุราเวสีนะคะ หรือหอยกระต่ายนะ สีเรายังมีเนื้อสีส้มนะคะ สีเหลืองสีดำก็ยังมีอยู่นะ ใครที่สนใจน้องๆก็สามารถเข้ามาติดต่อรับน้องๆไปได้นะคะ
ใช่ครับผม
เรทราคาก็ราคาสีต่างกันนะคะ
ใช่ก็เริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าจนถึงสีส้มเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาท
โอเค
อ่ะ ไปกันต่อนะคะ
ไปกันต่ออ่ะเดี๋ยวแวบมาดูตู้ลูกค้าตู้นี้หน่อย
อ่าตู้นี้โอ้
เป็นกระแสมาก
ดังใน TikTok มากนะคะ
ใช่
ลงไปน้องมาริโมะนะคะ
ใช
อันนี้ลูก่ค้ามีมาริโมะมาให้ แล้วก็ให้เราทำการจัดตู้ให้กับน้องหน่อยนะคะ
ใช่
ก็เลยได้เป็นแท่นวางมาริโมะแบบนี้เลย
ใช่เชิดชูน้องหน่อยครับ
มีแต่คนชอบนะสวยนะ
อ่า
แล้วก็ใส่น้องปลากัดไป
ใช่ระหว่างรอนะครับ
ระหว่างรอส่งให้กับลูกค้าอ่า
ใช
เพื่อ่ให้ระบบแบคทีเรียมันเซตตัวได้อย่างดีเนาะ
ใช่โอเคมาเดี๋ยวเรามาแนะนำปลาในร้านเราคร่าวๆนะครับ
โอเค อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะเน้นเอ่อเน้นคร่าวๆปลาทั่วไปส่วนเน้นเฉพาะเจาะจงเนี่ยอาจจะเป็นปลาใหม่ที่เข้ามาแล้วกัน
อืม อ่าส่วนพวกราคาหรืออะไรพวกนี้ลูกค้าสามารถไปกดดูที่ลิงก์ Open Link ได้ แล้วกดไปที่ My Shop นะคะจะขึ้นตัวสินค้าราคาของน้องปลาทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ อ่า
เพราะว่าถ้าให้บอกราคาทีละอันเนี่ย
โอเค น่าจะเยอะ
น่าจะนาน <laughs> นะคะ อันนี้อาจจะอัปเดตคร่าวๆว่ายังมีอะไรอยู่บ้างนะคะ
<laughs> โอเคอันแรกเลย
อ่าตู้แรกอันนี้น้องแรมไอ
อ่าแรมไอ
อ่า แรมไอ ตัวไซส์กำลังพอดีนะคะ สามารถเลี้ยงให้ใหญ่เพิ่มกว่านี้ได้อีกนะคะ เลี้ยงรวมเป็นฝูงกันก็จะแบบสวยมากนะคะ
ใช่
แรมไอเลี้ยงกับกุ้งได้นะคะ ใจดีนะ ไม่ดุนะคะ ใครที่สนใจอยากรับน้องๆไปก็ ทักมาสอบถามได้นะคะตาเขาจะเป็นสีฟ้าเรืองแสงทุกคนชอบมาก
โอเค ใช่เรืองแสง
อ่า
อ่าโอเคต่อมาเบสิก
ต่อไปมีเรืออ่านีออนนะคะ รอบนี้นีออนมาตัวไซส์กำลังพอดีเลยนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ
ใช่
ใครที่ต้องการนีออนไปรวมฝูงใหญ่ๆเนี่ย ตอนนี้ร้านเรามี
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะคะ
นีออนนี้ก็คือหางสีแดงจะสั้นกว่านะครับตรงส่วนสีแดงเนาะ
อ่า จะต่างกับพวกคาร์ดินัลอ่าตรงสีแดงเนี่ยแหละนะคะใครที่แยกไม่ออกลองดูแถบสีแดงด้านท้ายของน้องนะคะ
คาร์ดินัลอ่า ใช่ ใช่ใช่อ่ะต่อมา
ต่อไป อ่า อันนี้เหลือน้อยแล้วอ่ะ น้องบูคิงนะคะ
บูคิงจะหมดรอบแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าหมดรอบนี้อาจจะรออีกทีน่าจะแบบยาวเลยเนาะเขาเป็นปลายปีเลยเนาะ
ยาวเลย ปลายปี
เพราะว่าเป็นปลาแบบตามฤดูกาลเนาะ
ใช่ใช่
มาแล้วก็เดี๋ยวหายไปนะคะ
ใช่ใช่
พวกนี้ดุนิดนึงเนาะ ไซส์จะใหญ่นะคะ
อืม
เลี้ยงกับกุ้งอาจจะมีไล่กุ้งบ้างนะคะสำหรับบูคิงนะ
ใช่ ใช่ครับ แนะนำว่าเลี้ยงตัวใหญ่ๆจะดีกว่านะครับเขากระโดดเก่งด้วย
อืมแล้วก็พวกนี้อ่า กระโดดเก่งด้วย
ใช่ซึ่งข้างๆก็เหมือนกัน
เหมือนกัน ลัมมี่โนตนะคะ
เราไม่โน้ตนะครับ
พวกนี้ไซส์ใหญ่ได้อีกนะคะ รวมไปถึงไล่กุ้งเนาะมีความโฉบเฉี่ยวค่อนข้างชอบปลาว่ายน้ำไวๆเนี่ย
ใช่
สองตู้นี้แหละ
เหมาะที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ไม่ แต่ไม่ค่อยเหมาะเลี้ยงคู่กับปลาที่ว่ายช้าๆหรือว่าพวก
ใช่ใช่อาจจะโดนไล่บ้าง
กุ้งอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่โอเคต่อมาลงมาข้างล่าง
อ่า อันนี้เป็นเซตเดิมที่เรามีอยู่แล้ว เราขอไปไวๆหน่อยเนาะ
อ่า
ก็จะมีนี่นะคะ ข้างขวานเล็กเหมือนกัน อ่า ข้างขวานเล็กอันนี้ก็ไซส์กำลังพอดีเลยนะคะ ไม่เล็กนะทุกคน ใครที่ต้องการให้มีน้องปลาซิวรวมฝูงใหญ่ๆเนี่ย อ่า ข้างขวานเล็กถือว่าใหญ่ชัดเจนได้เลยสีสดด้วยนะคะ
อืม ใช่ ครับผม
ส่วนวันนี้มีน้องปลาใหม่มาอ่าอัปเดตน้องใหม่หน่อยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
นั่นก็คือน้อง
Black Tiger นะครับ
อ่า Black Tiger เป็นหมอแคระนะคะ
บาดิสนะครับอ่า
อ่าสังเกตว่าสีเขาเนี่ยจะชัดมากเลยตัวผู้นะคะ ส่วนด้านหน้าเขาจะเป็นสีดำนะทุกคน แล้วก็ส่วนตอนปลายของตัวเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนู่นกำลังฮิตเลยกำลังขู่กันเลยนะคะ
อ่าโอ้กลางคู่อ่า
อ่า ถ้าสีตัวใหญ่ๆ สีเข้มนะคะ สีชัดเนี่ยจะเป็นตัวผู้นะคะ ส่วนถ้าตัวเมียไซส์จะเล็กกว่า แล้วก็สีจะค่อนข้างอ่อนนะคะ
อ่า
ไม่ชัดเท่ากับตัวผู้นะทุกคน
อืม
ราคาน้องอยู่ที่ตัวละ หกสิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อเป็นคู่ผู้เมียนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะโอ้
อ่า
ถ้าซื้อเป็นคู่นี่ก็ได้เป็นแบบ ราคาดีเลยนะคะ
ใช
มีลด่ราคาให้ด้วย โน้เท่มากเลยนะคะ
ใช่
ส่วนน้องสกาเลตนะคะ ก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อยังมีอยู่เหรอ
ยังมีอยู่ค่ะ อยู่ตู้น้องกุ้งนะคะให้ไปเก็บน้องหอยอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อแอบอยู่ข้างล่างใช่ไหมที่เป็นสีแดงใช่ไหม โอเคอ่ะงั้นมาต่อมาเลย
ต่อไปนะคะ น้องซิลตาเขียวนะ เหลือน้อยมากแล้วนะคะ รอบนี้ ไซส์ก็ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมมากโดนขนอาหารนะคะ
อ่า
ตัวไม่จิ๋วแล้วนะนะคะสำหรับน้องซิลตาเขียวนะคะ แล้วก็ยังมีอิเล็กโทรไมคอนนะคะ
อืมน้องปลาเผาเรานั่นเอง
<laughs> น้องปลาเผา อิเล็กโทรไมคอนนี่ก็ยัง
ใช่
อยู่ในไซส์ที่ถือว่าโอเคนะ
อืม
ไม่เล็กแล้วก็ไม่ผอมนะคะ
ใช่ ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ
อ่าแล้วก็ไม่ขี้อายด้วยเนี่ยออกมาเล่นด้านหน้านะคะ
อ่าโอเคต่อไปอ้าวมีโกเลเซอร์มาเพิ่มนิดหน่อย
อ่า โกเลเซอร์รอบนี้สีชัดมาก
อ่า
เลเซอร์ของแท้
อ่าชัดจริงนี่มีความทองแล้ว
จริงๆเส้นมาแบบว่าคมชัด
ใช
นะใครที่อยากได้น้องปลาสีแจ่มๆนะ
่
ปลาแพะนะคะ ก็รับน้องโกเลเซอร์ไปได้นะ รอบนี้มาสีชัดมากนะคะ
ใช่ ใช่
มีอโดฟอยอยู่นะ แล้วก็มีแพะ เอ่อ ซิมิลิสนะคะ
อ่า
รวมไปถึงมีแพะปิกมี่อยู่ด้วยนะคะ ใครที่ยังต้องการน้องแพะนะคะ บางทีพวกนี้มาเป็นรอบๆเนาะ หายากด้วยนะคะ
ใช่ใช่
บางครั้ง
บางทีก็ไม่มีเลย
อืม นะคะ อ่า เดี๋ยวน้องแพะเราจะมีอีกล็อตหนึ่งนะคะอ่า
อืม
อันนี้เป็นล็อตแรกก่อนนะคะ โดฟอย ปิกมี่ โกเลเซอร์นะคะ ซิมิลิสนะคะ
โอเคต่อมาปลากินตะไคร่
อ่า
ประจำตู้เรานะครับก็คือออโต้นะครับ
ออโต้นะคะ
ตอนนี้ก็มีมาสต็อกเต็มเลย
เพียบเลยนะคะโอ้รอบที่แล้วนี่มีแต่คนถามหาออโต้อ่า
นะครับผมอืม ใช่
รอบนี้มาเติมเต็มเพียบเลยนะคะ
ครับผมโอเค
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ใช
นะคะ สามารถเลือกได้นะ
่
แล้วก็มีน้องคาวคิลลี่นะคะเหลือนิดเดียว
อ่าเหลือนิดเดียว ถ่ายไม่ติด
เป็นตัวผู้ก็ยังมีอยู่นะคะ
<laughs> อืม
อ่า แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับน้องคาวคิลลี่เนาะ
อืม
เป็นปลาผิวน้ำนะคะ น่ารักนะ
ใช่โอเค
ใจดีด้วยนะพวกนี้
ลายเหมือนแพนด้าแต่ว่าตาเรืองแสงนิดๆนะครับ
อ่า ใช่ แล้วก็ว่ายผิวน้ำ
ใช่
อ่า
โอเคต่อไปขึ้นไปแพะแพนด้าแล้วกันอ่า
โอเค รอบนี้แพะแพนด้าถือว่าแข็งแรงเลยอะ
อ่ากินเก่งด้วย
เออ ใช่ แล้วก็ไม่ ไม่ผอม
อืม
นะคะ ใครที่รับไปนี่ให้น้องไปช่วยเก็บเศษอาหารนี่คือขยันมากนะคะไม่ไม่
สุดๆนะครับ
ไม่ผอมไม่แกนนะคะ
ใช่
ไซส์กำลังน่ารักเลยนะ สำหรับแพะแพนด้านะคะ ตัวละหกสิบบาทนะคะ
อืมอืมโอเคอ่าไปต่อ
โหหนวดยาวมาก
อ่า
<laughs> ต่อไปนะคะ น้องแพะส้มเวเนนะคะ
ใช่นี่คมปุ๊ก
กลมปุ๊กเลยนะ ส้มเวเนนี้สามารถกลมได้มากกว่านี้อีก
อ่าถ้ากินเยอะๆใช
แล้วก็ อ่า แล้วก็สีเข้มได้มากกว่านี้นะคะ ทั้ง่สีดำและสีส้มเขาเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สองตัวสามร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่แล้วก็ข้างๆกันเลยไว้คาว
อ่า ไวท์คาว อันนี้เป็นไวท์คาวสีปกติเนาะ
ใช่ก็เวลาเลี้ยงเขาชอบแบบน้ำเย็นๆไหลๆนะครับบางคนเอาไปใส่ตู้ลำธารก็ก็ได้อยู่ครับ
อืม ได้เลี้ยงตู้ลำธารได้ ว่ายโฉบเฉี่ยวเนาะ แล้วพวกนี้ถ้าชอบขู่กัน
ใช่ ใช่เวลาคู่กันเนี่ยเขาจะเหมือนประกัดเลยครับเขาจะเอ่อแผ่ตัว
อ่า กางครีบ
อืมกลางคีบนะครับสวยเลย
สวยมากนะคะ ใครที่ชอบปลาว่ายโฉบเฉี่ยวได้ว่ายในตู้ลำธารได้นะคะ
อืม
ไว้ขาวก็เหมาะเลยนะคะตัวละสามสิบบาทค่ะ
เหมาะเลยอ่าโอเค ต่อมาเมดากะเมดาใจ
อ่า อันนี้เป็นเกรดเพาะไทยเนาะนะคะ
พอไทยอ่าก็คือสีสันอาจจะไม่ได้เข้มมากนะครับแต่ว่าก็เหมาะกับมือใหม่ที่ลองเริ่มอยากลองเริ่มเลี้ยงนะครับ
อืม อืม
อยากลองเพาะอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าน้องเป็นปลาผิวน้ำนะคะ
ใช่
แล้วก็ใจดีนะ
ใช่
อ่า แล้วก็ออกลูกเป็นไข่ ใครที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาซิลเมดากะเนาะนะคะ
อืม
พวกนี้ออกลูกเป็นไข่นะคะ เลี้ยง feel คล้ายๆหางนกยูงแหละ
อืม
อ่า ให้อาหารผิวน้ำ กินผิวน้ำได้นะคะ แต่ว่าของเสียก็จะมากนิดนึงเหมือนกันด้วยไซส์ขนาดที่เขาก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง
อ่าใช่ ใช่
นะคะ
โอเคต่อมา
ต่อไปเป็นซิลกาแล็กซี่ค่ะ
แล็กซี่
เป็นซิลกาแล็กซี่ป่าเนาะ โอ้รอบนี้ก็ไซส์โตเต็มที่นะ ไม่เล็กไม่แกนนะคะ ไม่มีผอมไม่มีไส้แห้งเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่ขี้อายด้วยนะคะ
อ่า
ตระกูลเดียวกับพวก
อิเล็กโทรไมคอน
อิเล็กโทรไมคอนนะคะ น้องมาจากพม่าเหมือนกันนะคะตัวละ
อืม
เจ็ดสิบ บาทนะ มีเซ็ตสามตัว สองร้อย บาทนะคะ
อ่าแล้วข้างๆที่เห็นกำลังแทะไม้อยู่
อ่า น้อง
แอล หนึ่งสี่สี่สี่
แอล หนึ่งสี่สี่ อ่า
หางยาวนะครับ
กระโปรงสวยมาก
สี ใช่ตอนนี้กระโปรงสวยมาก
อ่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นน้องคาร์ดินัลอ่า
คาร์ดินัลทั้งธรรมดาและเผือกนะครับ
ใช่
ก็อันนี้ปลา basic ประจำตู้นะครับ
เลี้ยงสองสีรวมกันก็ถือว่าสวยดีนะ
อ่าอีกแบบหนึ่งสวยอีกแบบหนึ่งอ่าโอเค
ใช่ น้องอย่างน้อยก็รวมฝูงกันได้นะคะแล้วก็ยังเหลือปิกมี่ป่านะ
ใช่อ่า อ๋อยังมีอยู่ปีนี้ป่า
อ่าปิกมี่ไซส์ใหญ่นะคะ ใครที่ชอบน้องปลาแพะปิกมี่ แต่ว่าอยากได้น้องแพะปิกมี่ที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา อ่ะ ปิกมี่ป่าตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะคะ
อื ม
แต่ไซส์เล็กเราก็ยังมีอยู่นะ ราคาต่างกันแค่
อ่า
ยี่สิบ บาทนะคะไซส์เล็ก
ใช่
หกสิบ ไซส์ใหญ่ แปดสิบ บาทนะคะ
อ่าโอเค
รวมถึงยังมีน้องรากกล้วยด้วย
ตักกล้วยก็ยังเหลืออยู่นะครับ
อ่า
เหลือแต่เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยแล้วค่ะ
โอเคอ่าต่อมาเหล่าแพะนะครับ
น้องแพะพวกนี้ โอ้โห รอบนี้พี่แพะ แพะเผือกกล้ามโต
อ่าไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับไซส์ใหญ่
อ้าว ตัวใหญ่มาก ทุกคนตกใจ
อ่า
ลูกค้ามาเห็นก็คือตกใจทำไมตัวใหญ่ <laughs> นะคะ
ใหญ่ได้ขนาดนี้เลย
อันนี้ซื้อเป็นคู่ก็ได้
<laughs> อ่า
หรือซื้อเดี่ยวก็ได้นะคะ ถ้าซื้อเป็นคู่ก็ตกผู้เมียนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ
อืมใช่
แต่ถ้าซื้อเดี่ยวก็ได้นะคะสามร้อยกับสองร้อยนะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วก็มีสเตอร์ไบต์แล้วก็แพะเขียวหางยาวนะครับแล้วก็เอ่อแพะกระโดงสูงเนาะ
อืม อืม แพะสามแถบ
อ่าสามแถบก็ยังมีอยู่
รวมถึงแบ็คเวเน
อ่าแบ็คเวนีอืมแบ็คเวนีน่าจะหมดแล้วนะ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
ใช่ลูกค้าล่าสุดเอาไปแล้ว
อ่า
นะครับ
โอเค
โอเค อ้าวก็ประมาณนี้เนาะแพะเผือกแพะหางยาวนะครับประมาณนี้โอเคต่อมา
นี่น้องหางนกยูงเอลเลอร์นะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแส
เพราะว่า
เนาะ คนเลี้ยงเยอะมาก
อ่า
แล้วก็เป็นที่แบบนิยมว่าแบบใครๆเข้ามาก็คือแบบ
ถามหา
ใช่ หาหามีซานต้ามาเรียไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
บอกโอ้ช่วงนี้ที่ร้านเรามีนะคะ
ม
มาเติมแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากรับน้องๆ หางนกยูงเอลเลอร์ซานต้ามาเรียไปก็มารับไปได้นะคะ
อ่า
ไซส์เขาสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ โอเคต่อไป
โอเค นีออนดำอ่า
นีออนดำนะครับนี่อันนี้เต็มตู้เลย
ไซส์นี้ก็ถือว่าไซส์
กลางๆ
กลางๆ ใหญ่ได้อีก
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> กินเก่งมาก
ใช่ ตามนิ้วสุดๆนะค่รับ
ใช
ก็เหมาะกับตู้ใหญ่ๆครับ เขาว่าเขาโตได้อีกเนาะ
อืม
แล้วก็สีสันเขาจะแปลกตาหน่อย
อืม
นะครับผมก็
แล้วก็มีกุ้งยามาโตะ
มียามาโตะอ่า ยามาโตะ ไหน ซูมปุ๊บ อ่า นี่ครับ กินตะไคร่เก่งที่สุดแล้ว ในกลุ่มกุ้งนะครับ
อืม
ก็อันนี้ตัวเท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ สี่ตัวสามร้อยเนาะ
อืม
ก็เอ่อถ้าใครมาเลี้ยงสักเลี้ยงมีมีกุ้งอยู่แล้วเนี่ย ก็ใส่ไปสักหน่อยก็ได้ครับ จะได้ช่วยคุมตะไคร่ได้ดีนะครับ
อ่า
โอเคต่อมา Ember
เอมเบอร์
นะครับ ก็คือปลา tetra basic นะครับ สีส้มครับ เลี้ยงง่ายอึดสุดๆนะครับ แล้วก็เป็นเหมาะกับมือใหม่นะครับ น้องเลี้ยงไม่ยากเลย
อืม
น้องเลี้ยงง่ายมาก
อ่า
โอเค ต่อมา เล็บมือนางจุดนะครับ ก็กินตะไคร่แต่ว่าอันนี้ต้องระวังเนาะ เพราะว่าบางทีเขาดุนะครับ เขาอาจจะไปไปตอดหางปลาตัวอื่นได้เนาะ ก็แนะนำว่าเวลาเลี้ยงเอ่อเลี้ยงตู้ใหญ่ๆเนี่ยเลี้ยงสักตัวสองตัวก็พอนะครับ
อืม
โอเคของพ่อแทะตลอดนะครับต้องระวัง แล้วก็กุ้งกล้วยแอบอยู่ตรงนู้นนู่นกุ้งกล้วย ชอบมีออกซิเจนสูงๆนะครับ น้ำเคลื่อนไหวเยอะๆเขาจะโบกฝุ่นอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็กินนะครับผม โอเค ต่อมาข้างล่างโซนปลาแพะเหมือนกัน แล้วก็ปลาเกอร์ทูเด้เอาเกอร์ทูเด้ก่อนแล้วกันนะครับผมเกอร์ทูเด้นะครับ อันนี้เกอร์ทูเด้แดงเนาะ ก็มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ เวลาซื้อก็แนะนำว่าซื้อเป็นคู่จะดีกว่านะครับผม น้องจะได้มีความแบบขู่แผ่ๆหน่อยเนาะ แล้วก็ปลาแพะมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแพะอะไรนะ elegant นะครับ elegant จะเป็นอันนี้ อ่า นี่นี่ครับผม elegant นะครับ แล้วก็อะไรนะพัน
พันตาตัส
พันตาตัส อ่า พันตาตัสจะเป็นตัวนี้ นี่ที่มีสีส้มตรงหัว สองตัวนี้น่ารักนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็นิสัยสองตัวนี้ก็คือเขาจะชอบว่ายแบบกลางๆน้ำได้เหมือนปิกมี่เลยนะครับ น่ารักมาก นี่นี่นี่ แล้วก็ดูเป็นปลาที่หิวโหยตลอดเวลานะครับ
ไซส์ใหญ่นะคะ
ตื่นเต้นใช่ จะตัวใหญ่หน่อยนะ โอเค ต่อมาก็บู่นะครับ ตอนนี้บู่ก็จะมีเอ่อ electric เนาะ แล้วก็บู่ rainbow ก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้มีเข้ามาแล้ว แต่ล็อตหลังจากนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีเข้ามาอีกไหมนะครับผม
อืม
แล้วก็ อืมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดู electric ก่อน มันขู่นี่ สีเข้มมากนะครับ สวยเลย อ่า ต่อมาก็เป็นเอ่อฝั่งนี้จะมีคอแพนด้าอยู่ไหน นี่
ด้านหน้านี่
อ่านี่ก็มี นี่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 คอแพนด้านะครับ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าต้นไม้บังหรือเปล่า red panda เนาะ อ่า น้องไม่โชว์หางนะครับ ตอนนี้เห็นแต่หัว แล้วก็ อ่านี่โดดมาแล้ว โดดมาแล้ว อ่า นนนนนใช่ใช่ใช่นี่ครับ red panda อ่า หางแดงๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็
อ่าส่วนตู้นี้นะคะก็มีน้องบู red panda เหมือนกันนะคะ พวกนี้เป็นกินเนื้อนะคะ รวมถึงมีแพะปาปัวนะคะ tiger ก็ยังเหลืออยู่นะ แล้วก็ red nose หมดแล้วใช่ปะ red nose หมดแล้ว
โอ้โอ้หมดแล้วเหรอไวมาก
อ่าอ่าที่เหลือก็จะเป็นนะ red panda นะคะ tiger แล้วก็ปลากลางตู้ก็จะเป็น gold white clown นะคะ
อ่า
ไซส์ใหญ่นะคะ ใครที่ชอบน้องที่ว่ายน้ำในลำธารนะคะแต่ว่าสีสันสดใสนะคะ
อืม
ก็รับน้อง gold white clown ไปได้เลย
โอเคเดี๋ยวแวะแวะกลับมาแพนด้าแป๊บหนึ่งขอแพนด้าอีกทีเมื่อกี้ถ่ายไม่ค่อยติดนะครับ
อ่า พวกนี้กินพืชเนาะ
อ่า ใช่กินตะไคร่เก่งมากครับ
อ่าแต่ว่าไม่ได้ช่วยกำจัดตะไคร่ได้เท่ากับพวกตระกูล L
ใช่ใช่ใช่
นะคะหรือพวกออโต้
คือเขาชอบกินนะครับเพราะด้วยความเป็นเอ่อปลาลำธารเนาะเขาก็ชอบกินมุดกิน
อืม อืม กินเรื่อยๆอ่า
ใช่ คือคืนน่ารักน่ารักดุกดิกดุกดิกหน่อยนะครับ
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า แล้วก็ยังมีน้องปักเป้านะคะปักเป้าแคระนะคะหอยเขา
อ๋อปลาเป้าแคะก็ยังมีอยู่อ่า
หอยกะทิ หอยหมวกทหาร หอยกินหอย
อืม อืม
รวมไปถึงปลาซิวแคระนะคะ ซิวหนู ซิวเพชรน้อย
อ่า
แล้วก็ซิลบิจิเต้
ก็ยังมีอยู่นะครับผมเมอร่าก็มีนะครับผม
อ่า อืม
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคร่าวๆนะครับ
คร่าวๆใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของราคานะคะ หรือว่าน้องตัวไหนที่เอ้ยลักษณะการเลี้ยงเลี้ยงกับอะไรได้บ้าง เลี้ยงยังไงก็คือสามารถทักมาสอบถามพูดคุยในบ้านเขียวได้นะคะหรือว่าไปกดดูที่
อืม ครับผม
My Shop ของทางร้านได้เลยนะคะ
อืม
อันนี้จะอัปเดตให้ทันทีนะคะ
ใช่ใช่โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม
อ่าเพื่อที่คลิปจะไม่ยาวจนเกินไปนะคะ
ยาวเกินไปนะครับโอเคก็มีโอกาสไว้มาเจอกันที่ร้านนะครับแล้วก็มีอีเวนต์อะไรก็จะเจอกันอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย